สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เราจะมาขึ้นกังหันลมกัน ตอนนี้นะคะเป็นเวลากี่โมงเนี่ย
น่าจะ 11 นาฬิกา
ประมาณ5 โมงกว่านะคะ5 โมงเช้า สวัสดีค่ะ เราอยู่กันบนที่ไร่โอโซน ทุ่งกังหันลมนะคะนู่นกังหันจริงๆ <laughs> ใหญ่มาก บรรยากาศดีมากนะคะทุกคน ไม่ร้อนเลยอะ่ะ แต่มาช่วงกลางวันก็มีร้อนนิดนึงนะคะ เพราะแดดแรงมาก แต่พอช่วงเย็นปุ๊บ อากาศเย็น เรามองไปนะคะเป็นแต่วิว นู่นนะคะ ทุกคนฝั่งนู่นนู่นขาวๆนู่นอ่ะ อันน่าจะผาซ่อนแก้วนะคะ ตรงนู้นอะสวยมากนะคะ ที่พัก โอเคนะคะ เป็นเหมือนบ้านไม้ข้างในเป็นเต็นท์
มีเครื่องเล่นอะไรบ้าง
เครื่องเล่นเหรอคะ
นี่
โต๊ะกระเดื่อง
โต๊ะกระเดื่อง
แค่ <laughs> ไม้นั่งค่ะ <laughs> แล้วก็ อันนี้เขาเรียกว่าชิงช้า
เดี๋ยวสาธิตการเล่นชิงช้าหน่อย
ก่อยดีนะคะ เดี๋ยวจะกิ้งไม่รู้ขนุนลงไปนะ แต่เหมือนเราอยู่บนลอยบนอากาศคุย
มันจะล่วงไหม <laughs> อีกหนึ่งรอบอีกหนึ่งรอบ นี่ไป
แต่ไม่น่าจะหักง่ายๆอย่างเงี้ย
สรุปวันนี้มีเมนูอะไรกินบ้าง
หมูกระทะ
ฮอทดอกย่าง หมูกระทะ
ลูกชิ้นย่าง
ก็ไฟ นู่น เตรียมอุปกรณ์ ไม้พร้อมนะครับ ก่อนจะมาตรงนี้นะครับ ไฟ มีแค่ไฟโซลาร์เซลล์นะครับ
พก power bank
พก power bank มาด้วย ถ้าเกิดจะมาตรงนี้ นี่เต็นท์
ไม่มีชาร์จแบต
วันนี้เป็นไงบ้างอากาศเป็นไงบ้างวันนี้
อากาศกลางวัน
หนาวไหม
ตอนนี้หนาวค่ะ แต่กลางวันอะ
เหมือน
ร้อนมาก
เพิ่งเหมือนฝนลินนะเนี่ย
เนาะ
ลินไหม
แล้วปลาหมึกนี่ทำไง
ก็หมึกเดี๋ยวก็เสียบไม้
จะย่างหรือยังอะ
ย่างเหมือนเดิม
ย่างใช่ไหม
โอเค
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเรามาพักกันที่ไร่โอโซน บนทุ่งกังหันลมค่ะนู่นกังหันหมุน วันนี้บรรยากาศดีมากนะคะ เขาไม่เรียกว่าเย็นนะตอนนี้นะเขาเรียกว่าหนาว <laughs> นี่ค่ะรอบๆ ที่เห็นควันๆนี่ คือหมอกนะคะ ไม่ใช่ควันนะ ขาวๆเนี่ย ไฟสวยด้วย หนาวนี้มาเที่ยวเขาค้อนะคะ บ๊ายบาย
ไปเขานอนไปแล้ว
พอดีไหมล่ะ
จะเอาอะไร
ถูกยันผักอาจจะตัดนะอ้วนๆนะมั้ย
พริกใส่ให้มันนะพี่
เนี่ยไม่ใช่จ้ะ
พรุ่งนี้ก็อร่อยนะอยู่มันนะ เมื่อวานไม่อร่อยหรอ ได้อวดจริงๆก็คือร่วงแล้วก็จะให้ดูว่ามันร่วงพ่อให้กิน นี่คือ
มันไก่หรือมันอะไรอ่ะ
วิ
ไป พูดเหมือนครูประสิทธิ์เลย
ตาย
มันเหนียว
ควรเปิดไหมควรใส่อย่างนี้ไหมดูดีๆพี่อ้วน
ไม่ต้องถ่ายหรอก
ไก่จะไม่เหนียว
บางชิ้นยังไม่สุก
พี่ก็ว่าอยู่
โอ้เดี๋ยวเธอยังไม่โมคิตาเลยพี่เจ๋ว
เช้านี้ที่ไร่โอโซน บนกังหันลมนะครับ บรรยากาศ ดีมากหมอกเยอะมาก ดูกังหันลม ใครเห็นกังหันลมบ้าง โอ้โน่โน่โน่มีแต่เสา กังหันหายหมอกบังไปหมดแล้ว โอ้ย อันนี้บ้านพักเมื่อคืนนะครับ นี่บรรยากาศยามเช้า มีคนมัวขี้ตาอยู่ บอกให้รีบให้รีบให้รีบ นอนสบายไหมเมื่อคืน <laughs> บรรยากาศดีบรรยากาศดี ไร่โอโซนนะครับ ไร่โอโซนที่ทุ่งกังหันลม เขาค้อนะครับ มาใครอยากมาเที่ยวตามมาเลย นี่ พื้นที่สะดวกสบายที่จอดรถ มีห้องครับ ห้องพัก ตรงนู้นจะเป็นห้องพักอีก ห้องพักนะครับ แล้วก็จะมีห้องฝั่งนู้นเห็นไหม ห้องพักอีกนะครับบริเวณไร่โอโซน ราคาไม่แพงนะครับ ใครสนใจมาได้แถวนี้ บรรยากาศ ตอนนี้เช้าแล้วหมอกฝั่งนี้ดูพระอาทิตย์ พระอาทิตย์ขึ้นแล้ว พระอาทิตย์เริ่มขึ้นแล้วหมอกยังอยู่ดู ใครเห็น กังหันบ้าง บอกด้วยนะครับใครเห็นกังหัน นี่ ใครเห็นคนง่วงนอนบ้าง <laughs> ไป ก่อนกลับก็เคลียร์ความสะอาดก่อน เก็บหมดยัง นี่นะกับข้าวอาหารเช้า ที่ไร่โอโซนครับวันนี้ อันนี้ หมูหน่อไม้ดอง อันนี้ไข่เจียว ข้าวหมูทอดนะครับ ราคาประหยัดนะครับ สนใจมาไร่โอโซนนะครับ มีอาหารเช้าด้วย มาจัดกันนะครับ
สุดขอบฟ้าที่ไกลแสนไกลล่องลอยไป พึ่งลำพันฉันแม่ละนวลน้อง พอแล้ว จะกลับแล้วนะ
น้ำหนักขึ้น2 โล ขึ้นไหม น้ำหนักขึ้นไหม
อันนี้ก็เป็นทาง ลงครับจะมีนี่ บริเวณส่วนนี้เป็นลานกลางเต็นท์ นี่ลานกลางเต็นท์นะครับ ลานกลางเต็นท์นะครับโอ้โห นี่นะครับ ใครจะมากางเต็นท์นะครับ นี่ลานกลางเต็นท์ นี่ก็ลานกลางเต็นท์นะครับโอ้โหกางได้ หลายโซนมาก
ไม่ต้องกันเลย
ดู อันนี้ก็เดินลงมาเรื่อยๆ โอ้โหเฮ้ยเพิ่งรู้ว่าต่ำขนาดนี้เนี่ย โอ้ นี่ก็ลานกลางเต็นท์อีกนะครับ ลงอีก ลงได้อีกโอ้โห อันนี้ลงมาครับเหมือน อยู่บริเวณเขาเรียกไง ริมเขา นี่กางเต็นท์ได้ถึงบริเวณนี้ครับจากสุด ด้านบนนะครับ ลานได้ยาว ลานกลางนี่ยาวเลย สวยมาก ดู ทิวเขาสวยนะครับ ใครที่จะมาครับตรงนี้คือ อะไรนะ ไร่โอโซนนะครับ บริเวณกังหันนู่นเห็นกังหันไหม นู่นครับเดินขึ้นไปยังมีอีกนะครับ ทางขึ้นทางลง ก็จะมีนะครับ เหมือนเราเดินขึ้นไปหากังหันลมตอนนี้ โอ้โห โห เหนื่อย ไม่น่าเดินลงมาเลยเหนื่อย โอ้ มันสูงเนี่ย ไป ขึ้นไป โอ้โห ไม่ใช่เล่นๆโอ้ย อีกนิดเดียวนู่นกังหันลม ไปต่อครับไปต่อ ขึ้นไปข้างบน เป็นยังไง มาดิ เป็นไงบ้าง
เหนื่อยค่ะ แต่บรรยากาศดี
หอบถึงกับ อันนี้ลงจากเขามาแล้ว มาอยู่ที่ร้าน ก๋วยเตี๋ยวไก่ อะไรนะก๋วยเตี๋ยวไก่ส้นตีน นี่น้ำไก่มะระ
แล้วก็ถึงบ้านกันแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะ จากที่เราไปเขาค้อมา2 คืน 3 วันนะคะ
2 คืน 3 วัน
ใช่ค่ะ อากาศดีมากค่ะทุกคน ไปตอนนี้หน้าฝนมันก็เสี่ยงมีพายุ หนักๆหน่อยนะคะ ถ้าใครชอบกางเต็นท์นะ แต่ถ้าบ้านก็จะโอเคหน่อยนะคะ หน้าหนาวอย่าลืมมาเที่ยวนะคะ ทับเบิกเขาค้อนะคะ วันนี้นะคะก็อย่าลืมนะคะกดไลค์ กด Subscribe ให้น้องไม้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย